TB Furniture สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมซุ้มขนาด 3x2 เมตร อีกหนึ่งหลังนะครับ ดูนะครับ หลังนี้หน้าต่างเปิด 3 ด้านนะครับ หน้าต่างเปิด 3 ด้าน ด้านหน้าจะมี ช่องบังแดด 1 ช่องนะครับ หน้าต่างเปิด 3 ด้าน ประตูอยู่ด้านหลังนะครับ หลังนี้ ด้านบนเช่นเคยครับ หลังคาจะยื่นด้านละ 30 เซน นะครับ ส่วนหลังนี้ลูกค้าสั่งเพิ่ม ล้อด้วยนะครับ เป็นล้อรุ่นงานหนักนะครับ ล้อชุดนี้สามารถรับน้ำหนักได้ล้อละ 700 กิโลนะครับ ใส่ทั้งหมด 6 ล้อนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลย หายห่วงนะครับ เรื่องการรับน้ำหนัก เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีบังแดดเหมือนกันนะครับ มีบังแดดมีบาร์เหมือนกัน ไปดูความเรียบร้อยของงานนะครับ ของเราจะมีการยิงซิลิโคนเก็บตามร่องตามแนวให้ทั้งหมดนะครับ ประตูอยู่ด้านหลังกรเป็นกรเหล็กขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีลูกค้าสั่งเพิ่มหูช้างมาด้วยครับ 2 ตัวบนล่างนะครับ ดูรวมๆด้านหลังอีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันต่อเลยนะครับ เรามาชมกันต่อนะครับ หลังจากเปิดหน้าต่างแล้ว หลังนี้หน้าต่างเปิด 3 ด้านนะครับ ประตูอยู่ด้านหลัง ดูเต็มๆเลยนะครับ บาร์ด้านหน้ากว้าง 55 เซนนะครับ ด้านข้าง 20 เซนนะครับ ความกว้าง ตรงนี้ลูกค้าจะสั่งเป็น บังแดดนะครับ แล้ว เป็นที่ติดป้ายเมนูนะครับ สองด้านนี้ ลูกค้าแจ้งว่าทางนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ และต้องการ บังแดดนะครับ แล้วก็จัดการให้ได้นะครับ ร้าน TB เราคุยง่ายๆครับ คุยกันง่ายๆ เดี๋ยวเดินไปชมข้างในกันต่อเลยนะครับ ด้านในหลังที่บังแดดจะมีชั้นวางของ2ชั้นนะครับ แล้วก็ ปลั๊กอยู่ตรงนี้1จุดนะครับ แล้วก็ปลั๊กอยู่ด้านนู้น1จุดนะครับ ซิงค์พร้อมใช้งาน1ชุดนะครับ แล้วก็บาร์หลัง ยาวนะครับ แล้วพิเศษอีกนะครับ หลังนี้ บาร์หลังพับได้นะครับ ลูกค้าสั่งมาพับได้ อาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามแต่สะดวกนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ นี่ พับชั้นเดียวก็พอฮะ โอเค ส่วนระบบไฟหลังนี้ จะมีไฟดาวไลท์ ฝังฝ้านะครับ เป็นหลอด 10 วัตต์ 6 ดวงนะครับ แล้วก็ไฟเชือกตกแต่งนะครับ 2 จุดนะครับ แล้วก็จะมี Consumer Unit อยู่ด้านหลังนะครับพร้อมกับสวิตช์แล้วก็ปลั๊กอีก 1 จุดนะครับ หลังนี้ลูกค้าใช้พื้นเป็นสีน้ำตาลนะครับ ครับให้ดูรวมๆอีกทีนะครับ